เรือนไม้แห่งมิตรภาพ ในป่าลึกอันเงียบสงบ มีเรือนไม้เก่าแก่หลังหนึ่ง ชื่อ เรือนไม้แห่งมิตรภาพ เรือนหลังนี้เป็นที่พักพิงของเหล่าสัตว์ป่านานาชนิด แต่ละตัวมาจากที่ที่แตกต่างกัน มีนิสัยที่ไม่เหมือนกันเลย คุณหมีใหญ่เป็นเจ้าของเรือนไม้ ชอบความเงียบสงบ ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านหนังสือ ไม่ค่อยพูดคุยกับใครเท่าไหร่ คุณกระต่ายน้อยเป็นเพื่อนร่วมบ้านที่ร่าเริง ชอบพูดคุยเสียงดังอยู่เสมอ คุณจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เป็นนักคิดวางแผนที่ชอบทำอะไรตามใจตัวเอง ไม่ค่อยสนใจความคิดเห็นของคนอื่น คุณนกฮูกนักปราชญ์ที่มักจะนั่งนิ่งๆบนต้นไม้ใหญ่ และมองดูทุกอย่างจากมุมสูง การอยู่ร่วมกันของพวกเขาไม่ได้ราบรื่นนัก วันหนึ่ง คุณกระต่ายน้อยวิ่งดุกดิกไปรอบๆห้องพร้อมกับบ่นว่า เฮ้ย คุณหมีใหญ่นี่เงียบจริงๆเลย ฉันรู้สึกเหงาจะแย่แล้วนะ คุณหมีใหญ่เงยหน้าจากหนังสืออย่างช้าๆ แล้วถอนหายใจ กระต่ายน้อยเอ้ย เธอช่วยเบาเสียงลงหน่อยได้ไหม ฉันอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลย คุณจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เดินเข้ามาพร้อมกับผลไม้ที่เก็บมาโดยไม่แบ่งให้ใคร นี่เป็นของฉัน ใครจะกินก็ไปหาเอาเองสิ ทำให้คุณกระต่ายน้อยหน้ามุ่ย โธ่คุณจิ้งจอก แบ่งกันบ้างไม่ได้เหรอ ส่วนคุณนกฮูกนักปราชญ์ก็ได้แต่กระพริบตา ปริบปริบ มองดูเหตุการณ์ทั้งหมดจากกิ่งไม้สูง และไม่เคยพูดอะไรเลย นอกจากนั่งนิ่งๆ มองดูทุกคน วันหนึ่ง เกิดพายุใหญ่ เรือนไม้แห่งมิตรภาพ เสียหายหนักจนเกือบจะพังทลาย ทุกคนต่างรู้สึกสิ้นหวัง และไม่รู้จะทำอย่างไรดี คุณกระต่ายน้อยร้องไห้ออกมา ฮือฮือ โอ้ยเรือนไม้ของเราพังหมดแล้ว เราจะอยู่ที่ไหนกันดีล่ะ คุณจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เริ่มบ่น ฉันว่าเราต้องแย่แน่ๆเลย คุณหมีใหญ่ที่เคยนิ่งเงียบ ตัดสินใจลุกขึ้นมานำทีม เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า พวกเราอย่าเพิ่งท้อแท้ เราต้องช่วยกันซ่อมแซมเรือนไม้ของเรา เขาใช้พละกำลังที่มีทั้งหมด แบกไม้ซุงท่อนใหญ่เพื่อมาซ่อมแซม คุณกระต่ายน้อยที่เคยชอบส่งเสียงดัง ก็ใช้ความว่องไวของตัวเอง วิ่งไปสำรวจความเสียหายรอบๆ อย่างไม่หยุดพัก พลางตะโกนบอก ทางนี้ทางนี้ มีไม้ที่ยังใช้ได้อีกเยอะแยะเลยคุณหมีใหญ่ คุณจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ใช้ไหวพริบวางแผนว่า เราควรจะซ่อมหลังคาก่อน แล้วค่อยมาเสริมเสาให้แข็งแรง ส่วนนกฮูกนักปราชญ์ที่มองดูทุกอย่างอยู่ก็ช่วยบอกทิศทางและให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์แก่ทุกคน เสาตัวนี้ต้องใช้ที่ไม้ที่แข็งแรงกว่านี้นะหมีใหญ่ หลังจากพายุสงบลง ทุกคนต่างมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ พวกเขาพูดว่า คุณหมีใหญ่นี่แข็งแรงจริงๆเลย คุณกระต่ายน้อยก็เร็วเหลือเชื่อ คุณจิ้งจอกก็ฉลาดเป็นกฎเลยนะเนี่ย คุณนกฮูกก็รอบรู้ที่สุดเลย พวกเขามองเห็นคุณค่าที่แท้จริงในตัวของกันและกัน คุณหมีใหญ่ที่เคยดูเหมือนห่างเหินกลับเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง คุณกระต่ายที่เคยถูกมองว่าน่ารำคาญกลับเป็นคนที่ทำงานได้รวดเร็วที่สุด คุณจิ้งจอกที่เคยถูกมองว่าเอาแต่ใจกลับเป็นนักวางแผนที่ชาญฉลาด และคุณนกฮูกที่ดูเหมือนเฉยชากลับเป็นคนที่ให้คำแนะนำที่ดีที่สุดแก่ทุกคน ตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเป็นต้นมา สัตว์ทุกตัวในเรือนไม้แห่งนี้ก็เริ่มที่จะยอมรับในความแตกต่างของกันและกัน พวกเขาเข้าใจแล้วว่าความรักคือการมองข้ามสิ่งที่ไม่ดีและเชื่อมั่นในความสามารถของเพื่อนที่ซ่อนอยู่ในตัวของแต่ละคน การอยู่ร่วมกันด้วยความรักและความเข้าใจทำให้เรือนไม้หลังนี้อบอุ่นและแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักไม่ได้เกิดขึ้นจากการมองความเหมือนกัน แต่เกิดขึ้นจากการมองเห็นคุณค่าในความแตกต่างของกันและกัน หากเราเลือกที่จะมองหาความดีงามในตัวคนอื่น เราก็จะสามารถสร้างพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจได้อย่างแท้จริง